เสนอ
ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการทูไนท์โชว์และแน่นอนครับนี่คือช่วง Amazing ต่างแดน เพื่อให้ทันเหตุการณ์ในโลก โลกเราเกิดอะไรขึ้นรายการ Amazing ต่างแดนไปทันทีเพราะโดยปกติเราก็ไม่รู้จะไปไหนอยู่แล้ว
ครับ
<laughs>
เราก็พยายามหาที่ที่จะไปที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆในโลกแต่ว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ที่ผ่านมาก็มีการสูญเสียบุคคลสำคัญท่านหนึ่งของโลก
ใช่
เรียกว่าของโลกได้เลยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งของประเทศเพื่อนบ้านเรา บุคคลคนนี้โอ้โหทำเรื่องราวต่างๆไว้เป็นประโยชน์กับประเทศเขาอย่างมหาศาลจริงๆแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อชาติพูดได้อย่างนั้นเลยผมพูดได้เลยว่าเกิดมาเพื่อชาติ
คือ ใช่
ประเทศที่เราจะไปก็เลยไป เพื่อที่เหมือนกับ รำลึกถึงท่าน
ครับ
ครับ
สิงคโปร์ครับ
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับในช่วงแรกนะฮะอยากจะให้ท่านรำลึกถึงท่านสักนิดหนึ่งนะฮะอย่างที่พี่ต่อยบอกไปนั่นก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยูนะครับแน่นอนครับสิงคโปร์ไม่ไกลจากบ้านเราแต่ที่พาไปอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องนี้เพิ่งเกิดขึ้น ไม่ว่าประเทศใดในโลกก็นำเสนอข่าวแล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นการสูญเสียระดับที่เรียกว่าระดับสากลระดับโลกจริงๆภาพของประเทศสิงคโปร์นะครับก็คงจะเป็นภาพเดิมๆที่ทุกท่านเคยเห็นแต่รู้ไหมครับว่าประเทศสิงคโปร์นั้นมีอายุมาเพียงแค่ประมาณ50
ใช่
ปีนิดๆเท่านั้นเองพ.ศ. นะครับ 2508 ถ้านับจริงๆนะครับเกิดมาเมื่อวันที่ 9 สิงหาคมจากการแยกออกจากประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการณวันนั้นเกาะยังเป็นเพียงเกาะล้างๆเล็กๆไม่ค่อยมีอะไรแถมมีแต่เกษตรกรรมด้วยซ้ำแต่การเปลี่ยนประเทศโดยสิ้นเชิงก็เกิดจากนายกรัฐมนตรีคนนี้ให้ดูภาพบรรยากาศนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นอย่างไรแต่จริงๆสิงคโปร์มีหลายเกาะนะครับบางท่านอาจจะคิดว่ามีเกาะเดียวมีทั้งหมด60
ครับ
เกาะทีเดียว และถือว่าเป็นศูนย์กลางได้ภายในพริบตาหลังจาก มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเพียงแค่ประมาณ10 กว่าปีสิงคโปร์ก็เปลี่ยนรูปโฉมไปเลยในช่วงนั้นนะครับเป็นศูนย์กลางการค้าการพาณิชย์และก็เติบโตขึ้นอย่างเช่นในปีพ.ศ. 2556 สิงคโปร์ถือว่าเป็น1ใน3ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในโลกนะครับเมื่อ2 ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับในขณะนี้ประชากรของสิงคโปร์ทั้งหมดมีประมาณไม่เกิน6 ล้านคนนี่ชมภาพไป บรรยายกันไปก่อนนะครับเขาบอกสิงคโปร์นั้นเป็นการอยู่ร่วมกันของหลายคนที่มาจากหลายๆเผ่าพันธุ์แต่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข
หลายเชื้อชาติ
มีอะไรบ้างครับคุณโก้ครับเคยไปสิงคโปร์เห็นคนสิงคโปร์หน้าตาเป็นอะไรบ้างครับ
ก็มีอันดับแรกเลยหนูว่าจีนนะฮะฝรั่งก็มี ฝรั่งก็มีแล้วก็คนแบบว่าเหมือนกับทางอาหรับก็มี
ใช่แต่ที่แน่ๆคือจีนถูกต้องเป็นคนส่วนมากนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอินเดีย
อินเดีย
แล้วก็เป็นคนมาเลนะครับแล้วก็เป็นคนต่างชาติที่เหลือนะครับนั่นคือเป็นการรวมกันนะครับจนถึงวันนี้ก็50 กว่าปีนะครับแต่สิ่งที่สูญเสียก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีเราไปดูภาพบรรยากาศกันสักนิดนึงนะครับว่า บรรยากาศแห่งการสูญเสียนะครับนี่เรามองจากมุมบนสุดนะครับที่เราเดินทางไปในวันที่ 27 28 แล้วก็ 29 ซึ่งวันที่ 29 จะเป็นรัฐพิธีนะครับซึ่งมีผู้นำต่างชาติมาทั่วโลกแต่ว่าการสูญเสียในครั้งนี้นะครับการถึงแก่อสัญกรรมของท่านได้เปิดให้ประชาชนเข้ามาเคารพศพที่บริเวณรัฐสภากลางเมืองเชื่อไหมครับว่า เขาตั้งแถวกันเนี่ยทุกคนมารอเนี่ยนะครับอย่างต่ำ8 ชั่วโมงถึง 10 ชั่วโมงถึงได้เข้าไปเคารพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะปิดเมืองเป็นการจัดการถนนทุกเส้นเลยนะครับเดินซิกแซกไปเนี่ยถ้าถนนเส้นตรงเนี่ยมันเดินยังไงก็ไม่พอเขาจะต้องซิกแซกไปตามซอยเล็กซอยน้อยผ่านตึกอาคารลานจอดรถก็เปลี่ยนเป็นลานจอดรถเนี่ยกลายเป็นลานเหมือนกับเข้าสวนสนุกเลยต้องเปรียบเทียบ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ก็คือการเป็นการทำโลจิสติก
ทั้งหมดเนี่ยยังต่ำ8
นั่นเอง
ถึง 10 ชั่วโมงอันนี้คือบรรยากาศกลางวันที่เราเห็นเดินอยู่นี่อีกไกลมากอีกหลายกิโลเมตรนะครับกว่าจะถึง
นี่คือเดินเข้าแถวรอคิวเพื่อไปเคารพศพใช่ไหม
ใช่นะฮะเข้าแถวไปนะครับเพราะว่าคนสิงคโปร์ถือว่าเป็นบิดาของประเทศสิงคโปร์ทีเดียวดูแลประเทศต่อเนื่องถึง31 ปีนะครับ31 ปีนะครับนโยบายหลักๆที่น่าสนใจนะครับเผื่อว่าใครเอาไปเรียนแบบก็ได้นะ1ทุกประเทศจะต้องใช้2ภาษานะครับก็คือคนสิงคโปร์พูดภาษาจีนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ทุกประเทศทั้งประเทศทั้ง
ไม่จะขอโทษทีเขาบอกว่าทั้งประเทศนะฮะต้องใช้2ภาษาก็คือเริ่มภาษาอังกฤษ
ประเทศ
ครับ
ในสิงคโปร์เป็นภาษาเหมือนกับภาษาประจำชาติอีกหนึ่งภาษานั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคนเรารู้ภาษาอังกฤษมากขึ้นจะทำมาหากินกับต่างชาติได้ง่ายขึ้น
นึกสภาพสมัย30กว่าปีที่แล้วท่านผู้ชมต้องนึกว่าจริงๆแล้วในสมัยนั้นโลกของภาษาอังกฤษเป็นโลกที่อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนายกลีกวนยูมองว่าถ้าเรารู้จักแต่ภาษาจีนหรือภาษาจีนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเนี่ยจริงๆเราก็จะตามโลกทั่วไปไม่ทันก็เลยประกาศว่าต้องใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ ใช่ครับนั่นคืออย่างแรกนะครับและต่อไปก็คือมองการไกลครับเรื่องการอนุรักษ์ของความเป็นต้นไม้และสีเขียวเขาบอกว่าถึงแม้จะสิงคโปร์ในขณะนั้นมีต้นไม้เยอะแต่จะต้องอนุรักษ์เอาไว้ในระยะยาวซึ่งปัจจุบันก็คือ เป็น Country of the Garden เป็นคอนเซปต์มาตั้งแต่แรกเลย
เท่าที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่จากภาพที่เราพูดไปด้วยและเดินไปด้วยเมื่อกี้เดินจากกลางวันนะท่านผู้ชม
เป็นกลางคืนฮะ
นี่เดินเป็นกลางคืนแล้วเพราะว่ากว่าจะเดินถึงจากจุดเริ่มสตาร์ทของคนคนหนึ่งใช้เวลาทั้งสิ้น
8 ถึง 10 นะครับ 8นี่คือเร็วสุดนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะได้8ชั่วโมงเนี่ยจะต้องมาเข้าคิวประมาณตีหนึ่งและจะได้เข้าประมาณ7หรือ8โมงเช้า
ชั่วโมงครับ เพราะว่านายกท่านเป็น
ตอนกลางคืน
Father of the Nation
ครับแล้วก็
บิดาแห่งชาติ
เป็นโอกาสพิเศษที่เปิด24ชั่วโมงไม่มีวินาทีไหนที่ปิดคิวยังคงเปิดตึกแล้วก็เข้าคิวกันได้ตลอดเวลา24ชั่วโมงทั้งหมด3วัน
เมื่อกี้คุณเล่าต่อจนถึงตรงที่ว่า
ครับ
มีเมืองเป็นสีเขียว
ครับผมและหลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกคนจะต้องเคารพกฎหมายและความสะอาดนี่คือหัวใจสำคัญที่เป็นภาพบรรยากาศเก่าๆให้ดูเป็นตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับจึงทำให้สิงคโปร์นั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือด้วยความรวดเร็วทีเดียวนะฮะไปดูภาพบรรยากาศในวันที่ 29 กันนิดนึงนะครับในการเคลื่อนย้าย นะครับศพของท่านนะครับว่าเป็นบรรยากาศแบบไหนนะครับเราก็ถือว่าเป็นเกียรตินะครับแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายนะครับในวันที่
นี่
29 ซึ่งวันนั้นนะฮะอากาศก็ดีบางช่วงฝนก็ตกบางช่วงอันนี้
ท่านเสียชีวิตโดยอายุรวมทั้งสิ้น
91 นะครับ 7ปีนะครับ
91 ปีนะครับท่านผู้ชม 91 ปี
ก็ถือว่าเป็นบุคคลหนึ่งที่มีอายุยืนยาวพอสมควรแล้วแหละนะครับแล้วก็ติดเชื้อนะครับในที่สุดเข้าโรงพยาบาลครั้งสุดท้ายไปเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็เสียชีวิตไป
ครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศในการเคลื่อนย้าย
ครับในวันนี้ก็จะกันผู้คนนะครับให้อยู่เฉพาะบนถนนได้จะไม่ได้เข้ามาใกล้มากเพราะว่าจะถือว่าเป็นรัฐพิธีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องการจัดการภายในครอบครัวด้วยนะครับก็ถือว่า
ศพ ครับตลอดเวลาที่อยู่มา 91 ปีคุณณวัฒน์
91 ปีนะครับแล้วก็ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรียาวที่สุดตอนนี้เป็นคนที่3ถึง31
ถึง
ปีเต็มๆแบบต่อ
โอ้โห
แต่
เนื่องครับ
ทำงาน
กฎหมายเขาไม่ใช่กฎหมายเราเคยมีคนเคยพูดว่าท่านจะเป็นนายกไปถึงไหน
ฮะ
นะครับ
ท่านตอบว่าจะเป็นนายกไปจนกระทั่งสิงคโปร์ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
ครับผมและนั่นก็คือนะครับบรรยากาศเศร้าๆนะครับแต่เราไปให้ย้อนดูให้นึกถึงความสำคัญของบุคคลคนนี้แล้วเราไปสิงคโปร์ทุกครั้งที่เห็นสิงคโปร์เป็นแบบนี้เนื่องจากว่าท่านนั้นทำให้สิงคโปร์นั้นเติบโต
ครับ
อ่ะเราไปดูเรื่องอื่นกันต่อนะครับเราไปดูเรื่องปกติในสิงคโปร์กันบ้างนะครับหลังจากนั้นเราจะไปดูในสิ่งที่บางคนอาจจะไม่เคยเห็นในสิงคโปร์ครับ
หลังจาก นี่คุณณวัฒน์ตอนนี้คุณได้พามาอยู่ที่ลาดกระบังแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ้าวไม่ใช่ครับ
สวนนงนุชครับผม
อ๋อสวนนงนุชครับ
สวนนม ยังอยู่ในสิงคโปร์
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
นะ
ที่ไหนครับ
อันเนี้ยพุกแคสระบุรี
อ๋อครับ
ไม่ใช่ อันนี้เป็น Henderson Bridge นะครับเป็นสะพานที่คุณจะต้องไม่เคยเห็นมาก่อนในสิงคโปร์
เนี่ยชัวร์ชัวร์ ชัวร์ ชื่ออะไรนะพี่
อ๋อ
Henderson นะครับ
โอ้นี่แข็งแรงมากนะครับ
แน่นอนแน่นอน
นี่คุณแข็งแรงมาก
ที่นี่เป็นสวนสาธารณะแต่ไม่ต้องสนใจไปชมภาพอย่างอื่นได้เลยนะฮะ
อ๋อ โอ้ดูภาพนี้เถอะครับภาพนี้ชอบดูมากครับเพราะทำได้แค่นี้จริงๆครับ
เพราะอะไรรู้ไหมฮะ สวนนี้จุดขายของเขาเนี่ยเป็นจุดขายที่คนท้องถิ่นนั้นนิยมมาที่สุดแต่นักท่องเที่ยวไม่เคยเห็นครับเป็นสะพานเกลียวคลื่น
ครับ
ที่ยาวและสูงทอดข้ามระหว่างสองภูเขา
อ๋อ ครับ
ซึ่งมีการวาง landscape ที่สวยงามนี่ครับเดินมาถึงแล้วครับปีนขึ้นมาจากใต้เขานะครับตีนเขาขึ้นมาเนี่ยก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
ระหว่างทางก็จะมีแบบลานไทเก๊กที่ออกกำลังกาย
ครับ
มาจนถึงเนินเขานะฮะและเราก็จะเจอสะพานซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อข้ามถนนเฮนเดอร์สันเนี่ยนะครับและที่สำคัญที่สุดเขาทำเป็นเหมือนเกลียวคลื่นเพื่อให้เกิดจุดขายที่แตกต่างนี่ครับ
อ๋อ
สะพานของเขาเป็นสะพานพื้นไม้แต่ข้างล่างคงเป็นปูนแหละแล้วก็ทำเป็นเหมือนเกลียวคลื่นเพื่อล้อกับความเป็นสิงคโปร์แล้วคุณคิดดูนะครับว่าเดินบนสะพาน
อือหือ
ยอดไม้อยู่ใต้เราบ้างหรือพอดีเราบ้างนะครับและที่สำคัญก็คือเราอยู่ใน
อือหือ
in the garden หรือ in the hill เลยอยู่เหมือนอยู่บนยอดเขาเลย
นี่ นี่
เพราะว่าสะพานมันยาวพอสมควรและมีความสูงถ้าจากระดับน้ำทะเลถึง 67 เมตรทีเดียว
โอ้โหนี่ข้างใต้มันเห็นไหม
แล้วก็ทำเป็นเวฟเหมือนคลื่นของคนสิงคโปร์นะครับแล้วก็จัดการก่อสร้างแบบสวยงามให้อารมณ์แห่งความหรูหราแบบคลาสสิกแม้กระทั่งพื้นผนังก็จะเป็นไม้อย่างดีไม่ใช่เป็นไม้ปลอมด้วยนะครับแล้วเมื่อเราเดินข้ามฝั่งไป ข้างล่างของเราคือหุบเหวและก็ถนนนะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศข้างล่าง
นี่คือสวนสาธารณะ
สวนสาธารณะ
สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ
เฮนเดอร์สันเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เช้ายันค่ำนี่คือสวนที่แปลกมากแล้วก็ไม่มีที่ใดในโลกนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเป็นสะพานที่ยาวและสวยที่สุดในสิงคโปร์แต่เขาอยากจะเคลมว่าสวยที่สุดในเอเชียแต่ไม่มีใครรับรองอันนี้ต้องบอกว่าในสิงคโปร์เนี่ยใช่เลย
อ๋ออ๋อ อ่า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 โอ้แต่สวยจริงๆนะครับ
นะครับเดี๋ยวชมบรรยากาศที่ผมชะโงกลงไป ทุกคนก็นะ
อ้าวสวยเลยครับอย่างนี้
สวยไหมฮะคุณอ๋อ
ต้องไปวิ่งกันแล้วครับคุณอ้อ
นี่ 67.22 เมตรจาก sea level
คือสมัยที่ผมเรียนอยู่ที่นี่ผมก็วิ่งกับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
เจนนิเฟอร์แฟนผม
อ๋อเจนนิเฟอร์
นะ
ใช่ครับ
คิมนี่เหรอครับ
เจนนิเฟอร์คิม
โถ่เอ้ยโถโถโถ
โอ้โห
นะครับสูงจากระดับน้ำทะเล 67.22 เมตรนะครับจากที่นี้เดินทางต่อไปที่อื่นอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับเรายังคงมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะครับนั่นก็คืออุทยานแมคริชีนะครับเป็นอุทยานที่แปลกที่สุดนะครับที่หนึ่งของสิงคโปร์ครับที่นี่ถือว่าเป็นสระเก็บน้ำทะเลสาบที่มนุษย์ทำใหญ่ที่สุดของประเทศและเป็นผลงานของท่านอดีตนายกรัฐมนตรีลีกวนยูตั้งแต่ในสมัยก่อนนั้นเลยนะฮะด้วยเรื่องการคำนึงถึงสภาพแวดล้อมและรู้ว่าสิงคโปร์จะไม่มีแหล่งน้ำจืดเพียงพอ
อ๋อ ไม่มี
ยังไงก็ไม่พอเพราะมีแต่น้ำเค็มนะครับจึงต้องขอน้ำนั้นมาจากประเทศมาเลเซีย
คุณเชื่อไหมสมัยก่อน
ครับ
เวลาที่เรามีประเทศหนึ่งประเทศเป็นสิงคโปร์
ครับ
เราต้องซื้อน้ำจากมาเลเซียนะครับสิงคโปร์ต้องซื้อน้ำนะซื้อนะซื้อน้ำมากันเป็นรถรถนะฮะเอามาใช้กันตอนนี้โอ้โหอยู่งั้นก็ต้องตาย
<laughs> ใช่ ซื้อครับ ครับ ครับ ฮะปัจจุบันก็ยังต้องมีซื้อบ้างแต่ว่านี่คือโครงการที่ยิ่งใหญ่ของท่าน
ขุดสระซะเลยใช่ไหมครับ
ก็คือขุดสระนะครับใหญ่โตทีเดียวนะครับในการเดินรอบสระเนี่ยใช้ระยะทางประมาณ10 กิโลเมตร
โอ้โห
แต่ว่าสระมันไม่ได้กลมดิกนะฮะการเดินเนี่ยมันต้องแทรกไปตามต้นไม้เขาถึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคนท้องถิ่นว่าใครต้องการ
ฮ่าฮ่าฮ่า
adventure ที่สุดสิงคโปร์นะที่เกี่ยวข้องกับน้ำจืดมีที่นี่ที่เดียว
เล่นเรือได้ด้วยเหรอครับ
ทำไมคนสิงคโปร์ถึงแข่งเรือแล้วชนะในซีเกม
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
จึงเข้ารอบสุดท้ายในเอเชียนเกมทั้งที่เขาไม่มีแม่น้ำ
เขาถูกเอาไปปล่อยที่นี่ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอครับอ๋อ
ฝึกครับไป
เขาถูกฝึก
ไม่ใช่เอาไปฝึก
ซ้อมไปซ้อม
เขาไปซ้อมที่นั่น
เอาไปฝึก
จะบอกไม่มีแม่น้ำก็ไม่ได้แม่น้ำสิงคโปร์ก็มีแต่สายสั้นเขาไม่ได้มีแม่น้ำเหมือนเรานะครับแต่ที่นี่จะถูก
เฉย เนี่ย เนี่ย
การฝึกฝนเรื่องการพายเรือคายักหรือพายเรือสไตล์แข่งขันกีฬาระดับสากลนี่แหละ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง
เยอะที่สุด
ฮะ
แล้วก็มีทะเลสาบเดียวแล้วก็มีคุณครูสอนมีคอร์สเรียนตั้งแต่เด็กจนโตทีมชาติก็มาฝึกที่นี่ ที่ที่เดียวทำได้ทุกอย่างหนึ่งเป็นแหล่งผลิตน้ำจืดที่สำคัญของประเทศที่เริ่มต้นมานานแสนนาน
แต่เขาให้เล่นแต่เรือคายักนะครับ
ครับผม
เรือยนต์เรืออะไรพวกนี้
เจ็ตสกีที่มีเครื่องยนต์ไม่
ไม่มี ฮะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ได้
เรือหาปลาก็ไม่มีนะฮะ
ครับ คือพูดง่ายๆที่มีเครื่องยนต์นี่จะทำให้มีอะไรลงไปในน้ำไม่ได้แ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้
ต่เรือคายักนี่ได้
เพราะว่าน้ำที่นี่เป็นน้ำสำหรับในการนำไปใช้ประโยชน์ในประเทศสิงคโปร์ทั้งหมด
เอาไปทำน้ำประปา
ทำน้ำประปาเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับมันจะมีเขื่อนในการปล่อยน้ำไปเรื่อยๆเพื่อไปทำน้ำประปาแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือบริเวณนี้จะมีจุดในการเดินป่าที่สวยที่สุดของสิงคโปร์นะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่า
นี่
Tree Top ก็คือการเดินที่จะขึ้นไปบริเวณเหมือนกับ Tree Top เหมือนกับเคนยายอด
ยอดไม้
นี่คุณมีการแผนเผินเป้อะไรเป็นเรื่องเป็นราว
ไม้ ก็คิดว่าจะไปค้างที่นั่นนะฮะ
โอ้โห
ไม่มีอะไรข้างในมีแต่กระดาษหนังสือพิมพ์
อ๋อนะกระดาษ
นี
ยัดไว้นี่เดิน
่ Tree Top
ดู adventure
ป่า
เอาจริงๆนะครับประเทศเขาไม่มีอะไรเขาเริ่มต้นมาจากไม่มีเขาทำให้มันมี
อืม ใช่ใช่เขาสร้าง
การ เดิน adventure แบบนี้บ้านเราก็มีที่มาเลเซียก็มีเขาจึงเอาสะพานแขวนเป็นสะพานที่เข้าไปสู่ธรรมชาติและก็ยาวไกลที่สุด
นี่ นี่ ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดใครไปที่นี่นะครับแม็กริชี่พาร์คเนี่ยถ้าใครจะเดินถึงสะพานแขวนนี้ต้องใช้ระยะทางในการเดินไม่ต่ำกว่า5 กิโลเมตร
อ่า
5 กิโลนะทั้งรอบเนี่ย10 กิโลแต่ว่าเขาอะเอาไอ้จุดเนี้ยไว้ตรงกลาง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นคุณต้องเดินให้ถึง5 ถึงได้ถึงจุดนี้
เดินเข้าไปใน
ใช่
เขาจะเขียนเลย5 กิโลเมตร to bridge
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปจะต้อง
เพราะฉะนั้นภาพตรงนี้ท่านผู้ชมจะเห็นแล้วนะครับไม่เห็นคุณณวัฒน์แล้วนะฮะ
ไม่มีคุณวัฒน์แล้ว
เห็น
จะเห็นแต่มีสะพานอย่างเดียวนะเพราะไอ้5 กิโลเมตรนั้นแกไม่เดินนะฮะ
ไม่ครับ เผอิญว่าเป้ผมเนี่ยก็มีข้าวเหนียวมีไก่ย่าง
อ๋อไก่ย่าง
ก็มีทุกอย่าง
แต่ว่ามันเป็น
หนีกลับตั้งแต่800 เมตรแล้วครับ
ใช่มันเป็นภูมิภาคของเขตร้อนชื้นนะครับก็จะมีต้นไม้แบบเขตบ้านเราความจริงสะพานแบบนี้มีทั้งในนิวซีแลนด์ทั้งในออสเตรเลียนะครับและในอีกหลายๆประเทศแต่ว่าสิงคโปร์เนี่ยอย่างที่คุณณวัฒน์บอกมันไม่มีอะไรใช่ไหมเขาก็เลยสร้างสิ่งที่ทำให้มีขึ้นมา
ครับ ครับ ไม่มีครับ ครับหลังจากเราไปดู park ที่สวยงามและมีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่
ซึ่งเราไม่เห็นคุณณวัฒน์เลยนะฮะเราเห็นแล้วเอาเดินไปด้วยเดินไปด้วยนะฮะ
เห็ นก็เดินไปนั่นแหละ นะครับตากล้องก็ไม่น่าเลย
แหมเหมือนไม่รู้จัก
ไม่ได้แพนมาเลยตากล้องไม่ได้แพนภาพมาเลย
ไปอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ที่อาจจะแปลกหูแปลกตาคนไทยไม่ไป
ครับผม ครับผม
ถ้าเกิดใครไปบริเวณริมน้ำเราเห็นตึกสวยๆจะมีตึกคล้ายๆรูปดอกบัวอยู่ตึกหนึ่งใช่ไหมคุณอ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้คนก็ไม่ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรจะชอบถามว่า
ไม่เคยเข้า
คืออะไร
ไม่เคยเข้าแต่เห็นอยู่เรื่อยๆ
อันนี้ก็คือ Art Science Museum เป็นพิพิธภัณฑ์ทางด้านศิลปะที่ดีที่สุดของคนสิงคโปร์
อ๋อเหรอครับ
แต่ว่านักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยรู้หรอกแล้วก็ไม่ค่อยรู้จริงๆเพราะว่าที่นี่ไม่ค่อยมีคนไปครับ
ครับ
ที่นี่สร้างขึ้น
ตั้งแต่ออกรายการเราไปแล้วคอยดูเถอะครับ
เดี๋ยวก็จะมีคนไปแต่พูดตรงๆนะตั้งแต่ไปมาแล้วเนี่ยผมก็ยังมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ตรงสเปคของคนไทย
เดี๋ยวเถอะครับ อ๋อ
คนไทยชอบอะไรที่มันแบบตื่นเต้นหรือสัมผัสได้จริงๆแต่ที่นี่เขาขายศิลปะ
อ๋อ อ๋อจ้ะ
ศิลปะคืออะไรครับคุณโก้ครับ
ศิลปะคือสิ่งที่เราจินตนาการออกมา
นี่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 
ถูกต้อง เนี่ยเขามีห้องจินตนาการประมาณ 6-7 ห้องนะครับทั้งหมดมี 21 แกลเลอรี่
อ๋อเหรอ
6,000 ตารางเมตร ซึ่งพื้นที่ทำเลฮวงจุ้ยอีเนี่ยแพงที่สุดเลยนะแกเอาพื้นที่ทั้งหมดมาทำหอศิลปะของแกตามอัธยาศัยคนจะมาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่ได้หวังกำไรแต่หวังว่าอยากจะขายไอเดียคนสิงคโปร์ว่าคนสิงคโปร์ก็มีความคิดที่แตกต่างนะครับจากเรื่องที่มันเป็นอยู่อย่างเช่นอันนี้ทำนองดนตรีจากขวดที่ดื่มแล้วหมดเรียบร้อยแล้วก็ใส่น้ำในทุกๆระดับนะครับแล้วก็จะมีพัดลมเล็กๆเหมือนพัดลมรับปริญญาเงี้ย
อ่า อืม
นะไปแขวนอยู่พัดลมมือถือแล้วขวดมันต่างกันระดับน้ำต่างกันมันก่อให้เกิดเสียงดนตรีเป็นเพลงได้
พัดลมมือถือ มันก็จะเป็นเสียง
อ๋อเหรอ
นะครับซึ่งเรากดปุ่มปั๊บเอาระดับไหนมันก็จะเป็นเพลงต่างระดับให้เราได้ฟัง
อ๋อเหรอ
นะครับอันนี้คือเขาบอกว่าเขาขายความรู้สึกของศิลปะ นี่อันนี้พ่นลงไปถ้าขวดใหญ่มันก็จะเสียงทุ้ม โด
อ๋อ
ถ้าเดี๋ยวคนละ
ถ้ากดเล็กเล
เออ
มี
เราเข้าใจพี่ไม่ต้องร้องพี่เชื่อผม
โอเค นะฮะผ่านไปนะฮะแต่ห้องที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวผมจะให้ดูห้องไหนก็ช่างมันเถอะแต่สิ่งที่ให้ดูก็คือมีอยู่ห้องนึงอันนี้ก็ยังเป็นห้องทั่วๆไปอยู่นะครับของ
ครับ
แต่
คือเขา
คน Singapore
สวยนะคุณณวัฒน์
โชว์เขาพยายามจะเล่าเราว่านี่คืองานศิลปะนะ
ของคนสิงคโปร์ที่ทำ
ของคนสิงคโปร์เพราะว่าทุกประเทศต้องมีนะคุณผู้ชม
ใช่
ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับคนสิงคโปร์ทั้งหมด
อันนั้นเอาหัวไปซุกตรงนั้นทำไม
เป็นงานศิลปะครับผม
อ๋อศิลปะเหรอครับ
คือคนอย่างเราเนี่ยพูดตรงๆนะครับเดินไปดูแล้วพรมเขาหมายถึงอะไรมันก็ดูยากนะเขาเอาเชือกมาย้อมสีเขาหมายถึงอะไรเราก็ดูยากนะเอาไหมพรมมาแขวนแล้วเขาบอกว่าเป็นจินตนาการที่คุณจะนึกถึงว่าภาระของคุณในชีวิตมีมากมายดุจสายเชือกเนี้ย
อ
คุณจะอืยู่กับมันได้ยังไง
ม อืม
ครับ
คือเราก็ไม่รู้เราก็ไม่เข้าใจแต่สิ่งที่ไฮไลท์นะก็
นี่
อยู่ใน Google ไม่ใช่ตัวนี้ไปดูเลยนะครับก็คือโต๊ะปิงปองครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ โอ้ยตายละ
นี่คือโต๊ะปิงปองที่เดียวในโลกที่เป็นโต๊ะปิงปอง360องศา
อ่า
นะครับ ผมถามว่าทำไมจะต้องเป็นแบบนี้เพราะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยบางทีเนี่ยฮะกุศโลบายคือการถ้ามีโต๊ะปิงปองมันมีแค่เจอกันด้านหน้าใช่ไหม
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเจอกันเนี่ยตรงๆเนี่ย
คนเราเขาบอกบางทีเรามองหน้ากันตรงๆอย่างเดียวมันไม่รู้มันไม่เกิดความเข้าใจคนเราต้องมองรอบๆด้านด้วยเพราะฉะนั้นตีปิงปองไปเขาก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับให้เกิดกุศโลบายเข้าใจคำว่าศิลปะไหม
เข้าใจเข้าใจ
ตั้งแต่ตีแล้วกลับมายังไม่เข้าใจเลยนะ ว่าเขาสอนอะไรเราแต่ที่แน่ๆเขายืนยันว่าที่นี่เป็นโต๊ะ360องศาที่เหมือนโดนัทและมีที่เดียวในโลกนะครับเขาบอกว่าเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาและเกิดกุศโลบายว่าการอยู่ร่วมกันการดูกันมันจะต้องมองรอบตัวไม่ใช่มองด้านหนึ่งด้านใด เราไปหาอาหารพิเศษกันรับประทานสัก
โอ้
ใช
เมนู
หิ
่
หนึ่ง
วแล้วอ่
อันนี้มัน
หิว
ะ
หิวโอ้โห
แล้ว
ไป
มันมืดค่ำดึกดื่นขนาดนี้
ถ้าพูดถึงอาหารพิเศษสิงคโปร์ก็คงปักกุเต๋อย่างเงี้ย
เรากินกันหมดแล้วอาหารที่แบบเราคิดว่าพิเศษแต่มันจะมีอาหารซ่อนเร้นที่อยู่ในสิงคโปร์ซึ่งขายดี
เฮ้ย
อาหารซ่อนเร้น
เข้าซอกอย่างนี้เลย
อาหารซ่อนเร้นยังมีหลายเมนูที่แบบสิงคโปร์หลากหลายวัฒนธรรมมันจึงมีอาหารแปลกๆร้านนี้นี่ดังมาก
ซ่อนเร้น
อันนี้หัวหินชัดๆ
ๆไม่ใช่นะฮะอยู่ถนนเกลัง9ครับมีร้านเดียวอยู่หัวมุมดังมาก
โอ้โหดูคนเนี่ย
เนี่ยหัวมุมเนี่ยเขากินพื้นที่เข้าไปในซอยลึกมากเลยทุกคนต้องต่อคิว
โอ้โห นั่งกันดู
แล้วก็เปิดตั้งแต่ประมาณ5 โมงเย็นจนถึงประมาณตี 3ตายเป็นเบือเลยนะครับ
จนถึง ไอ้จ๊ะ นะ
ไม่ใช่ฮะหมายถึงว่าไอ้เจ้าเนื้อที่เขาเอามาใส่เนี่ยตายเป็นเบือเลย
อ๋อตายตายตาย
ร้านนี้มีเมนูสำคัญดังๆอยู่เมนูเดียวแต่ทำเป็น2แบบครับแบบแรกเอาไปอบกับขิง
ไอ้จ๊ะ
ใส่กับซอสนะครับแล้วก็ทำหม้อต่อหม้ออร่อยอร่อยมากไปดูวิธีการทำได้เลยอย่ามัวแต่ดูคนกินนะฮะ
ถ้าวัตถุดิบนี้ใช้กับขิงก็ต้องเดาว่าเป็นไก่หรือเป็น
ก็ประมาณต้องเป็นเนื้อแหละนะครับ
ปลาอะไรเงี้ย
นางเป็นเนื้อนี่ฮะต้องต่อคิวต้องรับบัตรแล้วก็ต้องทำอีกอย่างหนึ่งที่เมนูที่2ที่นิยมรับประทานคือ มาต้มเป็นโจ๊ก
อ๋อโจ๊ก
ร้านนี้โจ๊กในหอเจี๊ยะกินกันหนักมากเลยนี่ฮะบนโต๊ะมีอะไรฮะบนถ้วยชามมีอะไรฮะมันมีรูปสัตว์ประหลาดอยู่อย่างนึงจริงๆก็ไม่ประหลาด
ผมเห็นแล้วฮะผมเห็นแล้วฮะนั่นฮะข้างบนนั้นเห็นแล้วฮะ
เอาเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เดี๋ยว พี่
ร้านนี้ไม่ขายอย่างอื่นไก่ไม่มีหมูไม่มี
จริงเหรอ
มีแต่
อะไรก็มีมีแต่กบอบอบอบเท่านั้นอย่างเดียว
โจ๊กกบ
เนี่ยฮะ frog porridge ก็ คือ
Fletch Frog Porridge
ทำสดๆ1ออเดอร์ต่อ1ออเดอร์
Fresh Frog Porridge โอ้
โจ๊กกบที่นี่อร่อยสุด
โหดูทอดดิ
ถ้าเกิดใครนั่งรอไม่ไหวก็จะมีกบทอดอันนี้ชิวๆแล้วไม่ต้องสนใจหรือไม่ก็กบอบขิงอีกหนึ่งเมนูขายแค่3เมนูเท่านั้นกบของเขาสดๆทุกตัว
อ๋อเหรอ
พอได้ไหม
เวลาที่เขาฆ่ามาปั๊บเขาจะมาวางเป็นถาดๆเลย
โอ้โหนี่วิธีทำดูวิธีทำ
แล้วคนนี้นะเป็นคนที่เซียนตัดกบมาก
อ๋อ
มีความรู้สึกไปนั่งมองบอกทีมงานสักวันจะโดนนิ้วไหมเนี่ยเขาสับหั่นแบบไม่มองนะถ้าเกิดสมมติแพนเต็มหน้าเนี่ยคือตาไปมองทางอื่นว่ามีกี่หม้ออะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตัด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 กบ
อ่า อ่าอ่า
พี่ไม่ต้องห่วงที่เห็นนี่คือนิ้วปลอมมาเลยนะ
นะครับกบของเขาจะเป็นกบมาจากมาเลแล้วก็ฟาร์มในสิงคโปร์เขาบอกว่าเฉพาะสิงคโปร์ไม่ทันกิน
โอ้โห
อ่า
นะเพราะร้านเขาขายดิบขายดีมากอันนี้เป็นกบอบขิง
โอ้โห
ใส่ซอสใส่ซีอิ๊วทำแบบทีละอันทีละ
โอ้โหนี่โจ๊กแหงเลยผมไหนโจ๊กกบโจ๊กกบ
นี่โจ๊กครับ โจ๊กกบนะฮะเขาจะใส่ข้าวแล้วก็ใส่กบแล้วก็ต้มจนหอมกลุ่นแล้วน้ำซุปในการต้มโจ๊กเขาเอากบเนี่ยไปต้มจนเป็นน้ำซุปแล้วถึงจะมาทำใส่ข้าวของเขาจะกลุ่นแบบนี้ขายดิบขายดีนะครับ
อ๋อ กินแล้วมันเป็นไง
อุ่นครับ
กินแล้วก็อิ่มนะฮะแต่ผมเป็นคนไม่กินกบผมก็
เหรอ
อุ่นครับอุ่น
เลยกินเฉพาะข้าว
และนี่เอามาจากสิงคโปร์จริงเปล่าครับ
จริงๆครับ
จริงจริงจริง
เอามาจริงๆ
จริงๆ
จริง
ครับท่านผู้ชมครับ
เพิ่งมาเอง
โจ๊กกบ
น้องเดียวเองเหรอน้องเดียวเองเหรอ
กบมาเพิ่งมา confirm ฮะโจ๊กกบ
สองน้องเองเหรอ
โจ๊กกบ
โอ้ยมีแต่กระดูกอันเนี้ย
อบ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 
นี่ฮะมันเป็นตอน
จะปานาลาลาลาพัมพัม
ไปฮะโจ๊กกบ
ไป นั่งได้เลยกินโจ๊กกบตอนดึกๆพวกนี้ก็ต้องกินโจ๊กกบ
กบมา
โจ๊กกบ
ร้านโจ๊กในเมืองไทยคนไหนที่อยากจะทำโจ๊กกบ ก็ดีนะฮะ
ก็ลองดู
ก็ลองดูเพราะว่าผมยังไม่ค่อยรู้นะฮะว่าเมืองไทยมีโจ๊กกบ
นะครับ
นะฮะ
โจ๊กกบ
กบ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 
เนี่ยบังเอิญว่าผมซื้อมาแต่กบมันน้อยไปหน่อยผมใส่คังคกมาด้วยเป็นไรไหม
เวนเลยนะอันนี้เวนอย่าดูแล้วทำเป็นเล่นไปนะครับกินไม่ได้นะฮะคางคกตายนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อร่อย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 
คางคกตายนะครับ
ผมอะทานเฉพาะข้าว ตอนที่ไปถ่ายผมว่า
ใช่
ข้าวเขาอร่อย
คือกบเนี่ยหนูกินอยู่แล้วนะครับผม
อืมอืมอืม
แล้วก็พอได้ใส่ซีอิ๊วเข้าไป
อืม
ใส่ต้นหอมไป
อืม
พริกไทยหนักๆคุณผู้ชมเอ้ยกลางคืนนี้บอกได้เลยว่าหลับฝันดี
อืม
ตัวเนื้อกบรสชาติเป็นไงพี่โกะ
หลายคนบอกว่ากบ
ทำไมไม่ลองกินเองล่ะครับ
รสชาติเนื้อกบมันจะ
ไม่เสีย
ถ้าช่วงน่องเนี่ยมันจะคล้ายๆเนื้อไก่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
หลายคนบอกว่าเอ้ยทำไมมันเหมือนเนื้อไก่แล้วทำไมไม่กินไก่
อืม
ก็เพราะหนูอยากกินกบไงฮะ
<laughs> โอ้โหนี่กินเป็นเรื่องเป็นราวนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าจะต้องอร่อยจริง
โอ้ นี่เป็นแค่หนึ่งเมนูในวันนี้
ครับ
สัปดาห์หน้ามีเมนูที่เป็นหัวแต่เป็นหัวอะไรต้องคอยติดตาม
หามาขนาดหัวเลยฮะ
แต่ไม่รู้หัวอะไรนะ
ไม่แน่
คือลำพังกบยังยากเลยมาหัวเลย
แต่ไม่รู้เป็นหัวอะไรต้องติดตาม
ไม่แน่อาจจะเป็นหัวกบก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้อยู่ที่ฝรั่งเศสเขากินหัวกบมาแล้วนะครับผมไม่กินขากบอย่างเดียว
ครับผม
แต่นี่เป็นความรู้บอกท่านผู้ชมนี่ก่อนจะจากวันนี้กบนี่คุณกินขาหน้าหรือขาหลัง
ลูกกินขาหลังครับ
ถูกต้องถ้ากบกินขาหน้าขามันจิตเดียวไงฮะเขากินขาหลังกันนะครับ
นี่นะฮะนี่เป็นเนื้อมันตรงส่วนไหนไม่รู้แต่คงไม่ใช่หัวแน่
สะอาด confirm
อร่อยพี่อ๋อ
โอ้ทำเป็นหน้าตางั้นเดี๋ยวเขาดูเดี๋ยวก็
บินมาแค่ 2 ชั่วโมงเอง
เดี๋ยวก็เอาอีก
ไม่เสียแน่วันนี้
บอกอ้าวนั่นไงเห็นไหมอบแล้วพักหน่อยไหม พักเลยใช่ไหมพักเลยไม่พักไม่พักไม่เอาอ้าวนั่น อันนั้นกลายเป็นกบเลยโอ้โห
ออบ
ไม่มีที่ไหนแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับเพราะนี่คือ Amazing ต่างแดนครับ ครับ สุดท้ายเราไปเรื่องราว Amazing ของเราในวันนี้ยังไม่จบในสิงคโปร์ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่อีกใช่ติดใจอยากไปสิงคโปร์กันนะฮะ
แล้วก็ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความนำเสนอที่แตกต่างและร่วมกันไว้อาลัยอดีตผู้นำด้วย
ครับผมและแน่นอนครับในช่วงท้ายรายการของเราในวันนี้จะลาไปด้วย
คุณอัญชลี จงคดีกิจครับกับบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับเพลงสายฝนครับลองฟังดูครับโอ้โหและเสียงพี่ปุ๊นะ
โอ้โห
หายห่วงเลย
จริงๆผมไม่รู้ว่าเธอดูแลร่างกายดูแลจิตใจได้ไงขนาดนั้นนะอัญชลี จงคดีกิจที่เห็นเมื่อก่อนนะฮะกับอัญชลี จงคดีกิจคนนี้ผมก็ยังเหมือนกันไม่ได้แตกต่างพี่ตะครับ
ผมว่า
จะมีความสุขตลอดเลยครับ
ผมว่าปัจจุบัน
คนมีความสุขมาก
ปัจจุบันแกดูแลร่างกายและความสุขในจิตใจแกดีกว่าเดิมด้วยนะครับ
จริงเหรอฮะคุณณวัฒน์โอเคนะฮะโอเค
เขาบอกคนเราต้องมีศรัทธาอะไรสักอย่างนะแล้วอย่างลงมั่นจะมีความสุขคุณอัญชลีเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นคงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคืนวันจันทร์ในสัปดาห์ต่อไปเราทั้งหมดคงต้องไปนอนแล้วและท่านเวลาฟังเพลงเราเสร็จก็ไปนอนซะนะครับให้มีความสุขมากๆราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เมื่อลมฝน บนฟ้ามาลิว ต้น ไม้พลิ วลูกกิ่งใบ เหมือนจะเอ็นรากคลอนถอนไป แต่เหล่าไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน หลั่ง เพื่อประทังชีวิตไม่สาย น้ำทิพย์สาดเป็นสายพรายปลิว ทิวงาม ทั่วเขตขามชุ่ม ธารา สาดเป็นสายพรายพลิ้วทิวทุ่ง แดดทอรุ่ง อารามตา รุ่งเลื่อมลายพร่างพรายนภา ยามเมื่อฝนมาแต่ไกล พระพรหมช่วยอำนวยให้ชื่นช่ำ เพื่อจะนำดับความร้อนใจ น้ำฝนหลั่ง ลงมา จากฟ้าแดนไกล พืชพันธุ์ไม้ชื่น ยืนยง
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ อย่าลืมติดตามอะไรครับผม ติดตาม ทูไนท์โชว์ นะครับ ใน BornTvOfficial ครับ Subscribe กันเยอะๆครับ แชร์ไปเลยครับ แชร์ไปเยอะๆครับ
Hi YouTube
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
ครับ
ทูบก็คือธูป
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดธูป
จุดธูป